จากคดีฮั้วเลือกสวครับตอนนี้เดือดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนำไปสู่การยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยแล้วครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับทางด้านของนางกุสุมาวตีสิริโกมุตนะครับเป็นสวสำรองไปยื่นต่อกกต.เพื่อให้พิจารณานะครับยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคภูมิใจไทยนะครับกรณีเป็น จุดตั้งต้นเป็นจุดเริ่มต้นของการฮั้วเลือกสวนั่นคือสำนวนที่1เมื่อวานวันนี้มีอีกคิวครับวันนี้เป็นในส่วนของนายณัฐพรโตประยูรครับก็คืออดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินวันนี้มีคิวจะเข้าไปที่กกต.เพื่อยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันนะครับนี่จะเป็นสำนวนที่2ในวันนี้ซึ่งกรณีของนายณัฐพรเนี่ยระบุว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยต้องแยกอำนาจการบริหารและต้องให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมีความเป็นอิสระครับแต่ว่าการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องการเข้าไปควบคุมของพรรคการเมืองนั่นคือการเป็นปฏิปักษ์เท่ากับว่าตอนนี้เรื่องของการยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยจะเป็น2สำนวนนะครับขณะเดียวกันครับทางด้านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ระบุบอกว่าบุคคลทั้งสองคนที่มีการยื่นยุบพรรคเนี่ยนะครับไม่ได้ทำให้รู้สึกสะทกสะท้านขณะเดียวกันตอนนี้กำลังพิจารณารายละเอียดและข้อมูลต่างๆเพื่อดำเนินการฟ้องกลับครับ
อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ยังแพ้โปรโมชั่นร้อนแรงจากโมโนแม็กอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ ในราคาเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก